สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ก็ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วจะบ่ายสองแล้ว นะครับ ปิดตู้ที่เปิดไว้ทำส้นตีนเลยนะ ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ เชียงใหม่เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับยอดลดลงลดลงทุกวันทุกวันครับนะฮะ ก็หวังอีกไม่นานครับ เอ้ย หวังอีกไม่นานเราคงจะกลับมาได้ด้วยดีครับผมนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ ทุกท่านเลยสำหรับผู้ประกอบการทุกคนนะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับ ก็ตอนนี้บ่ายโมงครับลูกค้าเต็มร้านครับนะก็ทำไม่ทันจริงๆครับนะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าอาหารล่าช้าจนเกินไปนะกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาแบบเนืองแน่นร้านมากเลยครับนะฮะตอนนี้แทบจะไม่มีที่ยืนในร้านกันแล้วนะครับนะ ก็อดใจรอนิดนึงครับเราพยายามทำอย่างเต็มที่ครับเราพยายามทำให้เร็วที่สุดครับนะฮะตอนนี้ครับ เราพยายามทำให้เร็วที่สุดครับตอนนี้ก็ลูกค้าก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงพี่แป๊บนึงไลฟ์สดแป๊บนึงครับก็ตอนนี้เราพยายาม ทำให้ลูกค้าให้เร็วที่สุดครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันอาหารช้านิดนึงครับเฮ้ยไก่ทอดได้ยังวะเฮ้ย โอ้เร็วๆยำโต๊ะนี้รออีกแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับแป๊บนึงใจเย็นครับนะฮะแล้วก็ใจเย็นๆครับนะอีกไม่นานครับนะฮะก็ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวครับ ก็ไม่มีคนครับแต่ก็สู้ครับต่อไปครับนะฮะ ช่วงนี้ไม่เห็นปากแดงลิฟต์หมดไม่มีตังค์ซื้อครับช่วงนี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะถ้าไม่อ่านเม้นต์ครับนะฮะก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเข้ามาทักทายกันได้ครับนครเสียแล้วครับใช่ครับก็ ใช่นครเคยมาเที่ยวร้านเต๋อครับเราก็ไปมาหาสู่กันอยู่แต่ อะไรวะ ตังเข้ายังไม่รู้ ถามเจ๊ที่ตังเข้ายังดูให้เฮียหน่อยเฮียไลฟ์สดอยู่เฮ้ยมึงดูตังให้กูหน่อยตังเข้ายังวะ เร็วๆดูตังดิตังเข้ายัง ก็ใจเย็นครับได้กินกันทุกคนครับนะฮะอดใจรอนิดเดียวครับอ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอ้น้ำต้มแข็งหมดเฮ้ยดูแลหน่อยแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับนะฮะแล้วก็สวัสดีทุกคนเลยครับผมนะฮะวานไปถึงอีดอกตัวนึงครับนะไม่อยากมาไลฟ์สดหรือว่าอะไรนะครับก็คือเข้าใจครับนะเมื่อวานมาแดกร้านผมนะครับนั่งอยู่โต๊ะตรงนี้ครับนะฮะโต๊ะนี้เลยครับผมนะฮะ ก็แดกเหี้ยอะไรก็ไม่อร่อยครับ หอยก็เล็กครับนะฮะ หอยก็เล็กยำก็พอได้ที่อื่นไม่อย่างอื่นไม่อร่อยแนะนำครับป้าครับทำแดกเองที่บ้านครับนะฮะไม่ต้องมานั่งแดกร้านคนอื่นเขาครับว่ามึงจะรีวิวแบบนี้มึงไม่ต้องเสือกรีวิวครับมึงอยู่เฉยๆดีกว่าครับไอสัตว์มึงอยากแดกเยอะๆอยากแดกใหญ่ๆมึงตังมึงถึงหรือเปล่าครับโอ้โหอีดอกอีเหี้ย คนยิ่งขายไม่ดีมารีวิวส้นตีนอีกเอออย่างนู้นอย่างนี้มึงตั้งแต่มึงลงรถมาแล้วกูเห็นไอ้เหี้ยมึงติโน่นตินี่เออนี่มาจากแดนอีสานควยทำแดกเองอีดอก มึงไม่ต้องมานั่งแดกไอ้เหี้ยกูบอกให้ คุยกูแม่งไม่อยากจะพูดไม่สุภาพไม่อยากไม่ใช่ว่าไม่ง้อลูกค้าเว้ยกูบอกเลยอันนี้มันไม่ใช่มึงแม่งมานั่งแดกไอ้เหี้ยสั่งอาหารอยู่3อย่าง4อย่างอันนี้ก็ไม่อร่อยอันนี้ก็ไม่อร่อยมึงทำแดกที่บ้านอีป้ามึงทำแดกมึงไม่ต้องไปนั่งแดกร้านอื่นจริง มึงไม่ต้องว่าอย่างนี้หรอก กูพูดแทนตัวแทนร้านค้าที่มึงไปนั่งแดกเลยมึงติเขาทุกร้านแหละดูจากทรงมึงแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กุญแจไปหายไหนไม่รู้โทรมาหากูกุญแจหายในร้านร้านขายควยอะไรหายกูเรียกตามหาเจ้าของแน่นอนมึงไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้เหี้ย สั่งกลับบ้านอย่างเดียวใช่ครับตอนนี้สั่งกลับบ้านอย่างเดียวครับ ไอสัตว์แม่งมารีวิวหัวควยหอยไอสัตว์120 บาทไอสัตว์มึงเอาเหี้ยอะไรมากมึงอยากได้หอยเท่านี้มึงเอาตังค์มาดิ ไอ้เหี้ยกูจะ เนี่ยมึงอยากได้ฝาเท่ารองเท้าเนี่ยกูจะสั่งให้มึงไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์มาตังค์มึงถึงเปล่าไอ้เหี้ยโอ้ยคุยรวยคุยทำอร่อยคุยคุยคุยนะกูบอกให้ คุยว่าตัวเองแซ่บตัวเองอร่อยโอ้ยดอกกูดูทรงแล้วไอ้สัตว์มึงทำแม่งหมาไม่แดกก็ตามไอ้เหี้ย คุยเถอะเย็ดแม่มึงนี่ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เนี่ยผมก็ว่าอะไรให้มันทำแดกเองผมดูทรงแล้วเหี้ยมึงดูทรงแล้วมึงเข้ามาติแล้วเมื่อแดนอีสานอีสานควยถอกอีดอกกูขายมากี่ปีแล้วขายจนแม่งไม่รู้มีเงินกี่ล้านเลยแต่กูแม่อร่อยจริงกูเจ๊งแล้วไอ้เหี้ย มึงแม่งโหรีวิวสัตว์หอยฝาเล็กควยมึงอยากได้หอยใหญ่ๆมึงเอาตังมาอยู่กูจัดให้ไอ้เหี้ย กูขายชุดราคา120 บาทมึงให้กูหอยฝาใหญ่กูเอากำไรอย่างไหน อีดอกมึงอยากได้ใหญ่มึงลงไปงมนู่นในน้ำปิงนู่น เหี้ยลงไปงมหอยเอง ก็สวัสดีทุกคนครับผมนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับบรรยากาศตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเดี๋ยวใจเย็นๆเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงครับเฮ้ยแล้วไก่เสิร์ฟหน่อยแล้วแป๊บนึงเฮ้ยไก่ทอดได้ยัง เหี้ยกูบ้าไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยดีใจครับวันนี้ลูกค้าเต็มร้านครับนะฮะ ดีใจตรงไหนรู้ไหม ดีใจที่มีออเดอร์ครับผมนะฮะ อันนี้เหี้ยอะไรยำอะไรครับพี่ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับทุกคนสู้ๆคุณจะต้องผ่านไปให้ได้ครับ เวลาฝากร้านนี่ไม่ค่อยมีคนดูอะ เดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเออกลับมาปากเก่งเหมือนเดิมกลับมาปากเก่งแบบเดิมร้านใกล้เจ๊งไม่ใช่คือมัน คือเขาเรียกว่าไงอะ กูก็บอกแล้วกูไม่ได้ทำอร่อยหรอกแต่คือมึงแม่งมาติรีวิวไม่ผ่านสักอย่างราคาก็ไม่โอเคอีดอก50 บาทราคาไม่โอเคพ่อมึงดิมึงอยากจะแดกถูกมึงไปตลาดนู่นกูจะบอกให้ ลาบที่มึงสั่ง50 บาทไอ้สัตว์ หอยฝาละ120ไอ้หอยฝาละ120หอยชุดละ120มึงยังบอกร้านกูราคาแพงไม่โอไอ้สัตว์ทำแดกเองเถอะกูบอกให้มึงไม่ต้องไปนั่งแดกร้านอื่นหรอกมึงอยากได้ราคาโอเคนู่นมึงไปงมหอยงมปลางม ขูดมะละกอเองสับมะละกอเองนู่น มึงไม่ต้องไปนั่งแดกร้านอื่นเขากูบอกให้ นี่พูดจากใจไง เห็นรีวิวแล้วโอ้โห อย่าโกรธป้าเด้ออย่าโกรธพี่เด้อพี่พ่อมึงหน้าแก่กว่าแม่กูอีกดอก นั่น เหี้ย อะไรก็ไม่อร่อยเหี้ยนี่ก็ไม่อร่อย แต่ จริง ติเยอะด้วยไอ้เหี้ยตั้งแต่เข้ามาแล้วคุยว่าเนี่ยแดนอีสานอย่างงี้อย่างงี้กูก็บอกแล้วว่ากูทำไม่อร่อยหรอกแดนอีสานน่ะเพราะกูดูแล้วดูทรงมึงอะทรงข่มชาวบ้านเขาไอ้เหี้ย ครับเข้าใจครับก็ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ด่าคนไม่เป็น ถ้าแม่งจะดราม่าก็ปล่อยแม่งดราม่าไปเหี้ยกูจะได้ดังอีกรอบนึง นะ ทำอะไรก็ไม่อร่อย เมื่อวานมันสั่งอะไรบ้างวะ เฮ้ยโต้สั่งอะไรบ้างวะสั่งลาบ ยำอะไรวะ ลาบ50 บาทยำมาม่า50 บาทอีดอกบอกราคาไม่โอเค ไอสัตว์มาม่าแม่งมีอะไรบ้างมีกุ้งมีหอยมีหมูสับมีไส้กรอกมีเหี้ยอะไรรวมสารพัดมึงบอกราคาไม่โอเค ลาบ50 บาทมึงก็ยังบอกไม่โอเคไอสัตว์มึงไปบดหมูเองมึงไปซื้อหมูมึงไปจับหมูมึงเลี้ยงหมูเองไอสัตว์แล้วมึงก็บดเองนะฮะมึงก็ไม่ต้องกูมีค่าเช่าที่กูมีค่าลูกน้องกูขาย50 บาทมึงยังบอกกูขายแพงอีดอก อีแม่เย็ด สัตว์เอ้ยกูแม่งเสียลมสัตว์ขายก็ยิ่งดีๆอยู่มึงแม่งมารีวิวหัวควยอีดอก ให้กูมารีวิวมึงกลับบ้างไหมอ่ะกูรีวิวให้เหี้ย มึงเอาหอยมาดิหอยมาดิหยิบหอยมาดิ หยิบหอยมา เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ยังไม่เคยกินเลยร้านนี้อยากกิน ใครจะว่าผมยังไงก็ช่างครับผมสงบนิ่งแล้วทุกวันเนี้ยผมอยู่ของผมแล้ว ผมแม่งจริงๆ เปิดอ่านรีวิวแบบนี้ไม่ต้องรีวิวอีดอก ไม่ได้ทำให้กูเจริญขึ้นด้วย นะ มึงไม่รู้ว่ามึงอาจจะเข้ามาดูก็ได้แต่กูบอกแล้วไม่ต้องเสือกรีวิวนะมึงรีวิวแบบเนี้ยมึงไม่ต้องคัดฝาหอยมาแล้วหยิบมาเลย3 ฝาเนี่ยกูจะจีบให้ดูเนี่ยชุดละ120 บาทเนี่ยมึงบอกแพง เหี้ย หอยตัวเล็กไอ้สัตว์หยิบมาเลย กูให้ดูเลยเนี่ยหอยเนี่ย ป้าบอกรีวิวไปแล้วนี่ไงกูก็รีวิวให้มึงเหมือนกันอีดอก เฮ้ยหยิบมาเนี่ยหอยอ่ะหยิบมาเลย มึงอะไรมากมายฮะมึงไม่ใส่จานน่ะมึงไม่ใส่จานมามึงจะหยิบมาทำไมกูจะถ่ายเขาดูไง ดูหอยเนี่ยกูขายเนี่ยชุดละ120 บาทเนี่ย ลำมาลำหมูเนี่ยกูก็ขายมา7 ปีแล้วเนี่ยอ่ะหอยชุดแบบเนี้ยกูขาย120 บาทเนี่ยอ่ะพร้อมเครื่องเคียงเนี่ยฝาอย่างเงี้ยอ่ะมึงบอกหอยกูเล็ก อ่ะมึงดู ใหญ่กว่ารูแตดมึงอีกอีดอกหรือว่ารูแตดมึงใหญ่กว่าวะ อ่ะดูหอยฟ้าเนี่ยกูขายชุดละ120อ่ะ พร้อมเครื่องเคียงน้ำจิ้มรสเด็ดอ่ะ สัตว์หอยฟ้าขนาดนี้บอกหอยเล็ก เหี้ย มึงดู ฮะ ไอ้สัตว์ เอาไปเก็บเดี๋ยวหอยละลายเหี้ยใหญ่ก็รูแตดมึงถ้ารูแตดมึงใหญ่กว่านี้ควยเข้าได้สองดูเลยอีดอกกูบอกเลยเหี้ย หอยกูใหญ่เหี้ยลาบกูขาย50 บาทยำหมูมาม่ากูขาย50 บาทข้าวเหนียวกูขายห่อ10 บาทมึงบอกราคาบะโอบะโอหีแตดอย่างมึงฮะ บะโอหีแตดอย่าง ฮะถามหน่อยเหรอ ไออย่างที่มันบะโอมึงก็ได้ถูกกะ แล้วทำมาเป็นโอ้โหอดร่ำอดรวยอีดอก เหี้ย เลดแขนที่มึงใส่ไม่เท่าสร้อยกูเลยอีดอกเหี้ยมาบอกกู มารีวิวด่าร้านกูกูนี่มันชอบแต่ใครด่าผมก่อนผมด่ากลับแหละไม่โกงแค่นั้นแหละ ไม่ต้องมารีวิวไอ้สัตว์รีวิวไม่สร้างสรรค์อีดอกทอง มึงแก่แล้วจริงอ่ะเหี้ยแน่เก็บความนี้ไว้บอกให้ เก็บไว้อยู่กับลูกหลานไปนานๆจัดไม่ใช่แม่เด็กมาถอนงอกควยถอก แหมเรียกพี่เรียกพี่พี่พี่อะไรหน้าแก่กว่าแม่กูอีกดอกเหี้ยเอ้ย สัตว์กูเสียลมณ์สัตว์ วันนี้ขอโทษด้วยละกันที่พูดจาไม่สุภาพ ขอโทษจริงๆทุกคน ขอโทษกราบขอโทษด้วยละกัน อ๋อกูไม่รู้เหี้ยอะไรขายไม่ดียิ่งมันเจอรีวิวหัวควายแบบเนี้ยสัตว์ไม่ต้องมารีวิว ควายกูแม่งไม่ได้ไปทำอะไรมึงก่อนกูดูแล้วตั้งแต่มึงเดินเข้าร้านมามึงข่มนู่นข่มนี่คุยนู่นคุยนี่อู้สารพัด ใช่สิที่นี่อร่อยสู้อีสานไม่ได้หรอกอีดอกอีสานบางร้านยังไม่อร่อยเลยกูบอกให้ นะ พาแม่งไม่ต้องเข้าวัดเหี้ยเสนียดวัดพาแม่งเข้าไปเหี้ยวนู่นสัตว์เผาแม่งเลยอีดอก แตกอ่ะ กูก็มาเข้าใจไอ้อย่างบะล่ำมันเหลือ ลำมาลำเหี้ยบะลำมีการเข้ามาปุ๊บไม่ต้องสั่งเยอะไม่ต้องสั่งเยอะอีสัตว์มึงไม่มีเงินจ่ายมึงพูดบอกสั่งน้อยๆลูกแม่ไม่มีเงินก็ได้เหี้ยมึงแม่งมาถึงมาปุ๊บ เหี้ยอะไรของมึงไม่รู้ กูโคตรเต็งอ่ะ ไม่ต้องสั่งเยอะไม่ต้องสั่งเยอะเดี๋ยวมันบะลำเดี๋ยวมันบะลำเดี๋ยวมันไม่อร่อย เดี๋ยวเด้อไปตำส้มมันเดี๋ยวเด้อลมดี มากะวันหลังมันรีวิวด่าฮาต่อหน้าฮากะไม่ใช่มึงไปรีวิวลับหลังฮาไอ้เหี้ย ลำมาลำบอกกะมึงไปแย่เองเลยวันหลังกูแย่คนเดียวเลย แค่อยากกินอะอยากกินที่บ้านพุ่นมึงมันต้องมาแยกกินที่ร้านกูนี่เอ้ยไม่ต้องมานั่งกินที่ร้านวะมึงมันต้องไปนั่งกินร้านไหน นี่อะไรอะ
ไฟไม่น้ำตา
แต่มึงมันต้องไปนั่งกินร้านไหนมึงอยากกินที่บ้านมึงพุ่นให้บอกเฮ้อ ลำหมาดอก ถ้ารีบหน่อยรีบหมดมีตังค์ซื้อเถอะขออภัยเด้อวันนี้อู้จ่าบอกแค่สุภาพเด้ออู้บอกแค่ม่วนนะเด้ โต๊ะโยกอะมึงดูดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เก็บร้านเลยเฮีย ขอโทษนะพี่ๆนะ ก็รู้ว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยมีเกียรติก็เยอะมีชอบก็เยอะชอบก็เข้าดูไม่ชอบก็กดออกแค่นั้นเองครับนะมันไม่ได้อะไรมากมายพี่ๆต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมาหากินแล้วกันเนาะผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน มันบางทีมันอารมณ์ขึ้นไงราคาก็ไม่โอเคอันนี้ก็ไม่อร่อยอันนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีสัตว์ทำแดกที่บ้านแหละจบ นะฮะ คนหนองคายยืนยันอร่อยครับขอบคุณครับเฮียไม่หน้าเด็กลงจังไปฉีดฟิลเลอร์มาเฮียหมดไปเป็นตั้งหลายหมื่นเนี่ย คนแบบนี้ต้องทำแดกที่บ้านจริงอย่าไปนั่งแดกร้านอื่น จริงเพราะอะไรมึงไปนั่งแดกร้านอื่นมึงก็ติเขาอีกมึงก็ติเขาอีกเผลอๆไปเสนียดจะไล่ร้านเขาด้วยบอกให้ จริงนะบางคนสปอร์ตนี่คือทำเหี้ยอะไรแบบประเดิมปุ๊บวันนั้นแม่งสปอร์ตวันไหนคนขี้เหนียวมานั่งนะโอ้โหเหี้ยบอกเลย คนขี้เหนียวทำอะไรแม่งก็ขี้เหนียวลาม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 กันไป บอกให้ ขอโทษเด้อขอโทษนะครับทุกคนนะไม่ว่ากันเนาะ ไปงมหอยเลยนะผมก็บอกว่ามึงไปงมหอยคนเดียวไอ้สัตว์ เมื่อวานอร่อยครับซื้อกลับว่าจะไปกินสู้ๆครับ ใส่แมสด้วยครับพี่รู้เรื่องครับผมไลฟ์สดเฉยๆครับตอนนี้ไม่มีใครครับมีแต่ผมนะครับในร้านครับนะฮะงดดราม่าครับนะฮะเวลาใส่แมสด่าไม่ค่อยถนัดครับ ฟังเต๋อระบายเป็นกำลังใจกูบอกเลยพี่ๆทุกคนสู้ทุกคนทุกคนสู้ๆเลยบอกตรงๆนะเวลานี้ทุกคนเจอเหมือนกันสถานการณ์เหมือนกันหมดเลยบางคนนะเขาจ้างให้อยู่บ้านทำงานนะมันยังไม่ชอบเลยกูบอกให้อยากออกไปทำงานอยากออกไปดิ้นรนพอไปดิ้นรนเป็นไงโดนเพื่อนร่วมงานว่าเป็นไง ไม่กลัวโควิดเหรออยากได้ตังค์อย่างเดียวเหรอนะฮะ อีจัดหมาด่ามันเป็นต้นน้องเต๋อบ้า <laughs> ขอบคุณครับพี่แต่กับผมลมมาดีกะขายก็ยิ่งดีๆอยู่ฮ้อนก็ฮ้อนไอ้เหี้ยมาเปิดปุ๊บอ่านรีวิวปั๊บ เขาแล้วก็ดังไอ้เหี้ยแหละไลฟ์สดด่านั่นแหละ แต่วันนี้กูไม่ผิดไอ้เหี้ย ถ้ามึงเห็นราคาแพงอ่ะมึงไม่ต้องสั่งดิมึงไม่ต้องกิน กูถามหน่อยนะเวลานี้ใครขายถูก ใครขายแพงรู้อยู่แล้วก่อนที่จะกินอ่ะ ไม่มีปัญญาก็ไม่ต้องสั่งไอ้เหี้ยจริงป่ะ ตบปากมาเลย3 กำ เสนียดมือจะบอกเฮ้ย เดี๋ยวโดนทำร้ายร่างกายอีก อ่ะผมรู้ในเนี้ยมีคนที่เคยกินผมแล้วอ่ะอร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อยแค่นั้นเอง บางคนขี่รถจากลำปางมากินร้านผมอ่ะของกูไม่อร่อยจริงอ่ะกูบอกเลย ของกูไม่อร่อยจริงอ่ะเมื่อวานกูไม่ไปส่งลำพูนหรอก38 โลกูไปกลับ76 โลกูบอกให้กูขับรถไปส่งเมื่อวาน ขับรถส่งจากลำพูนเสร็จปุ๊บกูส่งสารพี คุยเถอะ ส่งสารพีเสร็จกูกลับไปส่งแม่โจ้อีก กูไปส่งแม่โจ้เสร็จปุ๊บกูไปส่งสันกำแพงไอ้หางดงหางดงเสร็จกูไปส่งสันกำแพงกูไม่อร่อยจริงกูไม่สั่งกูไปนั่งแดกเลยเหี้ย คุย แม่งขออภัยนะที่พูดจาไม่สุภาพนะ หน้ากำลังเด้งอย่าด่าเยอะ เด้งกะ20,000ปลายกับเราฉีดฟิลเลอร์เนี่ย <laughs> โอ้เซ็งขนาดอะ โอเคไปไหนอะ หลังออกไปไหน ไปไหนครับ
เดี๋ยวมาซื้อของแล้วก็กลับบ้านเนี่ยแหละ
ครับผมใจเย็นนะใส่แมสยังใส่แมสด้วยนะ
ครับ
ครับต้องใส่แมสดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ไม่รู้ว่ามาสารพีฝากติดตามเพจเลยใครอยากกินอะไรโทรสั่งเลย 0807915679 โทรมาที่เบอร์หน้าเพจได้เลยมีบริการส่งถึงบ้านครับนะฮะบอกเลยราคาถูกกว่าแก๊ปแพนด้าไลแมนครับนะฮะ แต่มีค่าส่งกิโล10 บาทแค่นั้นเองนะครับ เปิงใจสั่งเด้อบอกเปิงใจมันต้องสั่งเด้อบอกขึ้นเลยเด้อ อะไรรสจัด ร้านนี้อะไรในโคกอ่ะ พอสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับผมนะอยากกินอะไรสั่งได้ เดี๋ยวมีส่งออเดอร์ไปรถตะเมิงครับไปขึ้นตะเมิงนู่นจากนี่ไปตะเมิงประมาณ50 โลครับเดี๋ยวมีส่งครับนะฮะ คิดดูแล้วกันอร่อยไม่อร่อยเฮียสั่งแยกน้ำกลับไปกินบนดอยนู่น คิดเอาเองแล้วกันนะ เป็นอย่างไรบ้างที่เชียงใหม่ อยู่น่านจ้านี่ครับเชียงใหม่ก็สถานการณ์เริ่มดีครับแต่โดนสั่งปิดร้านอาหารครับทั่วประเทศ5-6 จังหวัดครับนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับผม ป้าไม่เคยไปกินแต่ดูแล้วยังไงก็อร่อยมากขอบคุณครับแม่ขอบคุณทุกคนครับ ขออภัยวันนี้ที่พูดจาไม่สุภาพ นะครับ ขอพื้นที่สื่อของผมครับนี่คือสื่อของผมครับเป็นพื้นที่เล็กๆครับ นะฮะได้ระบายออกนิดนึงครับนะฮะกูระบายแล้วกูรู้สึกดีแล้วเดี๋ยวกูอารมณ์ดีแล้ววันนี้ นะครับ จัดหมากูบอกเลยนะครับ บปอใจเก็บไว้ในใจครับไม่ต้องอู้ออกมาแต่นี่ขอระบายกรรมเนอะนิดเดียวไปไหน ถ้ามึงกินแล้วมึงรู้สึกมึงไม่คุ้มอ่ะมึงมาเอาตังค์คืนกูจะบอกให้เดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้เฮีย แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณทุกคนครับ สู้ๆนะ เราต้องรอดครับทุกคน นะฮะ ขอบคุณทุกคน สู้ต่อไปนะฮะผมก็ต้องเลี้ยงหลายชีวิตเหมือนกันผมก็ต้องสู้ครับพรุ่งนี้ต้องปิดร้านไม่ให้นั่งกินแล้วขนาดเปิดร้านในสัตว์ยังไม่มีคนมานั่งเลย ให้กูปิดร้านอีก โอเค bye bye อยากกินยำสั่งโว้ยเดี๋ยวไปส่ง มาเปิดสาขาภูเก็ตเร็วๆนี้ไม่แน่มีลุ้นหลังจาก สถานการณ์คลี่คลายครับเจอกันบางแสนแน่นอนเร็วๆนี้ตอนนี้คือจัดร้านรอแล้วที่บางแสนรอสถานการณ์รอเลิกงามยามดี พี่เต๋อไอ้อะไรวะพี่เต๋อเปิดร้านปิดร้านยังคะยังไม่ปิดครับเปิดอยู่ครับ สุดยอดเจ้ามีโอกาสจะไปกินเด้อ ขนาดฝรั่งยังมากินเนาะลำหมูแต่ว่าฝรั่งนั่งจดตำส้มไป5-6 จานอะ ห้ามร้องนะไม่ร้องพี่สบายสบายพี่ พรุ่งนี้ปิดแล้วรอค่ะพรุ่งนี้พี่ปิดแล้วรอค่ะสู้ๆครับพี่ สู้ต่อไป นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับใครอยากกินอะไรโทรสั่งเลยมีเบอร์นี่หว่าเบอร์อยู่หน้าเพจโทรมาแหละ รวมโชคไปหมดตอนเนี้ยรอสตาร์ทรถรอและรอเดอร์เข้า ขอบคุณครับไปละอยากกินสั่งเลยอยากกินสั่งเลยไปส่งให้ถึงที่กูเนี่ยแหละไปเองครับบ๊ายบาย